ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีบอกว่าจะมีการกู้เงินเพิ่มค่ะ โดยการกู้เงินในรอบนี้นะคะ ก็จะมีการกู้อีกประมาณ 7 แสนล้านบาท เพื่อมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจจัดหาวัคซีนรวมไปถึงออกมาตรการต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกันด้วย มองว่าการกู้เงินก้อนนี้นะคะ จะทำให้ GDP เติบโตขึ้นได้ประมาณ 1.5% ค่ะ โดยทางด้านของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเขามีการเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอ ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพิ่มเติมนะคะ ภายใต้ร่างพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พศ.จุดๆ โดยมีกรอบวงเงินกู้ไม่เกิน 7 แสนล้านบาทค่ะ คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในปีนี้ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดิม ที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสภาพัฒน์คาดการไว้อีกประมาณ 1.5% และเมื่อรวมกับประมาณการการกู้เงินอื่นตามกฎหมาย ว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะแล้ว จะส่งผลให้สถานะหนี้คงค้างณสิ้นเดือนกันยายน 2564 ปรับเพิ่มเป็น 9.3 ล้านล้านบาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น 58.56% ของ GDP ซึ่งยังอยู่ภายใต้กรอบการบริหารหนี้สาธารณะค่ะ โดยพรก.กู้เงิน 7 แสนล้านบาทนะคะ มีความจำเป็นหลังพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทฉบับเดิม เหลือวงเงินเพียง 1.65 ล้านบาท ขณะที่สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศยังคงยืดเยื้อค่ะ และมีการระบาดระลอกใหม่ช่วงมกราคมถึงพฤษภาคม ส่งผลกระทบต่อการจัดเก็บรายได้ของรัฐในปีงบ 2563 ต่ำกว่าประมาณการนะคะ แล้วก็ยังมีผลกระทบต่องบประมาณในปี 2564 ด้วย ดังนั้นกระทรวงการคลังค่ะ จึงเห็นควรให้มีการกู้เงิน 7 แสนล้านบาท เพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจในปี 2564 โดยมีกรอบการใช้จ่ายนะคะ ก็คือการจัดหาวัคซีน 30,000 ล้านบาท เยียวยาผลกระทบ 4 แสนล้านบาท และฟื้นฟูเศรษฐกิจอีก 2.7 แสนล้านบาทค่ะ
ถือเป็นเม็ดเงินใหม่นะคะที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็บรรเทาวิกฤตโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ